พวกเรากลับออกมาจากหอศิลปวัฒนธรรม
ที่มีป้ายตรงนี้แสดงว่าเริ่มแรกเลยที่มีก็ได้
ก็เมื่อตะวันคล้อยบ่ายเต็มที จากนี้ต่อไปจนถึงค่ำ
พอมาได้รับป้าย
พวกเราจะใช้เวลาทั้งหมดกับการเที่ยวชมวัดวาอารามต่างๆซึ่งถือเป็นมรดกชิ้นสำคัญ ที่ชาวเชียงใหม่หวงแหนศรัทธา พวกเราไปเริ่มต้นกันที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าวัดพระสิงห์ วัดแห่งนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ในสมัยของพญาผายู แต่ในวันนี้พระอุโบสถและหอไตรหลังเก่าของวัดกำลังอยู่ในระหว่างบูรณะซ่อมแซม พวกเราจึงได้เข้าไปชมภายในวิหารลายคำเพียงแห่งเดียว วิหารลายคำเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยล้านนา ภายในวิหารมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเก่าแก่ที่งดงาม อีกทั้งจะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธสิหิงค์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชร คือหงายพระหัตถ์ซ้ายขึ้นวางไว้บนตัก คว่ำพระหัตถ์ขวาพักไว้ที่เข่า ปลายพระหัตถ์ชี้ลงด้านล่าง พระพุทธรูปองค์นี้เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวจังหวัดเชียงใหม่ทั่วไป ทุกปีในเทศกาลสงกรานต์ชาวบ้านจะอัญเชิญองค์พระพุทธรูปแห่ไปตามถนนรอบเมืองเพื่อให้ประชาชนส่งน้ำโดยทั่วถึงกัน วัดเจดีย์หลวงวรวิหารเป็นวัดที่สำคัญมากอีกแห่งของเมืองเชียงใหม่ สร้างขึ้นในรัชกาลของพญาแสนเมืองมา กษัตริย์องค์ที่เจ็ดแห่งราชวงศ์มังราย ภายในวัดแห่งนี้นอกจากจะมีสิ่งก่อสร้างและงานฝีมือทางพุทธศิลป์ที่สวยงามแล้ว ยังมีสิ่งสำคัญอีกสองอย่างที่อยู่คู่กับเมืองเชียงใหม่มาช้านาน
ภาพ
สิ่งแรกคือเสาอินทขิลซึ่งเป็นเสาไม้ซุงท่อนใหญ่ที่พญามังรายใช้เป็นเสาหลักเมืองเมื่อครั้งสร้างเมืองเชียงใหม่ ปัจจุบันเสาอินทขิลประดิษฐานอยู่ในวิหารจตุรมุขหลังเล็กๆแห่งนี้ สิ่งสำคัญอีกอย่างของวัดเจดีย์หลวงคือองค์เจดีย์ใหญ่ ที่สร้างขึ้นในสมัยพญาติโลกราช เจดีย์องค์นี้มีขนาดใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่คือมีความสูง เก้าสิบสอง เมตรและมีฐานกว้างด้านละ ห้าสิบสี่ เมตร แต่ในปีพุทธศักราช สองพันแปดสิบแปด ได้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวและฝนตกหนัก ทำให้ยอดเจดีย์หักโค่นลงมาจนเหลือเท่าที่เห็นในปัจจุบัน
ตรงหน้าซุ้มจรนำตรงนี้นะฮะนะฮะเคยเป็นที่ประทับของพระแก้วมรกตองค์จริง นะครับผมนะฮะอยู่ประมาณสามสิบกว่าปีหลังจากนั้นอย่างที่ได้ทราบพระชัยเชษฐานะครับตอนที่จะขึ้นไปปกครองร้านช้างแทนคุณพ่อนะพระราชบิดาก็ได้มีการนำเอาสิ่งดีๆของล้านนาไทยไปนะฮะ
คุณโสพลชวนพวกเราเดินทักษิณาวัดไปรอบๆเจดีย์ใหญ่ พร้อมทั้งอธิบายเรื่องราวของวัดให้พวกเราโดยตลอด เขาชี้ให้เราสังเกตดูบันไดทางขึ้นสู่องค์เจดีย์ที่มีอยู่เพียงด้านเดียว ส่วนอีกสามด้านสร้างเป็นพื้นเรียบเอียง ซึ่งนักโบราณคดีตั้งข้อสังเกตไว้หลายข้อ เช่น อาจทำขึ้นเพื่อสะดวกต่อการขนย้ายวัสดุก่อสร้างในขณะที่สร้างเจดีย์ หรือใช้เป็นทางระบายน้ำ หรือบางทีอาจเป็นวิธีป้องกันไม่ให้ใครลักลอบขึ้นไปขโมยของมีค่าที่เก็บไว้ภายในเจดีย์ แต่ข้อสันนิษฐานเหล่านี้ยังไม่มีใครสามารถชี้ชัดลงไปได้ถึงเหตุผลที่แท้จริง พวกเราไปที่วัดสวนดอกเป็นแห่งสุดท้าย ซึ่งแม้มันจะเป็นเวลาที่พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าเต็มที แต่พวกเราก็ยังใช้เวลาเดินชมไปรอบๆบริเวณวัดอย่างไม่เร่งร้อน โดยเริ่มจากด้านหน้าวัด ซึ่งเป็นกู่บรรจุอัฐิของเจ้านายฝ่ายเหนือ โดยพระราชชายาเจ้าดารารัศมีได้ทรงนำมาเก็บรวบรวมไว้ หลังจากที่อัฐิของท่านเหล่านี้เคยอยู่กระจัดกระจายตามที่ต่างๆ ใกล้กันนั้นคือองค์เจดีย์สีขาวที่สร้างขึ้นมาพร้อมกับการสร้างวัดตั้งแต่สมัยพญากือนาเมื่อกว่า หกร้อย ปีก่อน ภายในองค์เจดีย์เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งแต่เดิมพระธาตุองค์นี้ถูกอัญเชิญมาจากสุโขทัย แต่ได้เกิดเหตุปาฏิหาริย์ที่พระธาตุได้แบ่งแยกออกเป็นสองส่วน พญากือนาจึงได้โปรดให้สร้างเจดีย์ขึ้นสองแห่ง เพื่อใช้เป็นที่ประดิษฐานพระบรมธาตุทั้งสอง คือเจดีย์ที่วัดสวนดอกแห่งนี้ ส่วนอีกแห่งคือเจดีย์สีทองที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ
ก็คือสถูป
ก่อนเดินทางออกจากวัด พวกเราได้เข้าไปนมัสการกู่บรรจุอัฐิของครูบาศรีวิชัย และพระเจ้าเก้าตื้อ พระพุทธรูปทองสำริดปางมารวิชัย ซึ่งเป็นพระที่ได้รับการยอมรับจากผู้คนทั่วไปว่า เป็นประติมากรรมพระพุทธรูปที่สวยงามที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่
ใจ
ค่ำวันนี้
สองชั้นมันมันแล้วก็จะเป็นหวานหวาน
เราจะได้ชิมอาหารพื้นเมืองในรูปแบบขันโตก
จะมีเค็ม นี้น้ำพริกหนุ่ม
พร้อมทั้งชมนาฏกรรมล้านนาที่สะท้อนจังหวะลีลาอันอ่อนช้อยงดงาม